สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี และท่านผู้ชม วันนี้ก็ยินดีเข้าสู่ช่องนกสวยพารวยกันเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้พบกันมาหลายมื้อเนาะค่ะมื้อนี้ก็มานำเสนอ ด้านตัวเลขให้พี่น้องได้รับชมกันอีกเช่นเคยล่ะค่ะพี่น้องหลังจากที่ งวดวันที่สิบหกมีนาคมเนาะค่ะเลขที่ออกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งคือห้าหกสามเนาะค่ะ เลขท้ายสองตัวล่างนี่ก็คือสามสองเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมือนี้นกสวยสิพาไป รับชม ซึ่งกับเป็นเลข สามสำนักเนาะค่ะซึ่งก็ถือว่าให้เลขเด่นเลข วิ่งเข้าดีละค่ะแต่ว่าการจับคู่อาจจะมีการผิดพลาดเนาะค่ะ เดี๋ยวไปชมสำนักแรกกันเลยค่ะพี่น้อง นั่นก็คือขวัญใจคนจนเนาะค่ะ วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะ ข้อมูลรางวัลที่หนึ่งสองตัวมา ตัว เพิ่นให้สองตัวมาตัวเนาะค่ะแต่ว่างวดที่แล้วปรากฏว่า ให้สองตัวแต่ว่ามาทั้งสองตัวล่ะค่ะพี่น้อง ให้หกกับสามเนาะค่ะปรากฏว่า มาหกกับสามค่ะแต่ว่าการ จับคู่น่ะเดี๋ยว เสียให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะว่างวดที่ผ่านมา ให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะ สองตัวมาตัวค่ะพี่น้อง ให้หกกับสามแต่ว่าปรากฏว่ามาทักสองตัวเนาะค่ะพี่น้อง การจับคู่นี่สามหกค่ะ แต่ออกหกสามเนาะค่ะ หวดนี้ก็ให้สองกับหนึ่งละค่ะ บางครั้งก็ให้เข่าตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้อง บางครั้งก็ให้เข่าทั้งสองตัว หนึ่งเมษายนเนาะค่ะพี่น้อง สอง และหนึ่งค่ะจับคู่กับมาสองศูนย์ สองห้าสองแปดค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งแปดเนาะค่ะ สามตัวกะไฮค่ะ จับมาหาสองศูนย์ หนึ่งสองห้าห้าสองแปด หนึ่งห้าแปดแปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งห้า สองหนึ่งแปดแปดสองศูนย์ก็ถือว่า เลขลักลอยนี่เพิ่นสิให้ หาหนึ่งเนาะค่ะกับแปดค่ะ แล้วก็มีสองนำล่ะค่ะพี่น้อง การจับคู่นี่กับพิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเลขขวัญใจคนจนเนาะค่ะข้อมูลรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูอีกสำนักค่ะพี่น้องนั่นก็คือศิลาเลข สำหรับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่เพิ่นไข่เด่น หากับศูนย์ล่ะค่ะ จับคู่หาสอง หาสามหาเจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์สองค่ะ เด่นล่างนี่ให้ห้ากับเก้าเนาะค่ะ ห้าแปด ห้าหก ห้าสอง เก้าสอง เก้าหก เก้าแปดค่ะพี่น้อง อันนี้ให้ย่างละ หกตัวเนาะค่ะการจับคู่ย่างละสามตัวละสามชุดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่า ให้บ่หลายชุดปานใดเนาะค่ะแต่ว่ากะ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะสำหรับเลข ที่นำเสนอไปนี่เนาะค่ะของศิลาเลข เดี๋ยวไปดูอีกสำนักค่ะพี่น้องเนี่ยก็คือสิงขอนพาโชคสิงขอนพาโชคนี่ งวดที่แล้วก็ปรากฏว่าเพิ่นให้เลขวิ่ง บนนี่ก็คือหกเนาะค่ะวิ่งล่างก็คือสาม แต่การจับคู่บ่เข้าค่ะ ให้เข้าตะเลขวิ่งพี่น้องเดี๋ยวรับชมกันค่ะนี่ เลขวิ่งหกเนาะค่ะบน ออกหกสาม ล่างสามค่ะออกสามสองเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้วิ่งศูนย์ กับห้าเนาะค่ะล่างห้า บนศูนย์ค่ะการจับคู่เขากับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ บนศูนย์สามศูนย์เก้า สองศูนย์เก้าล่างห้าศูนย์ห้าสี่ห้าเนาะค่ะ อันนี้เลขบางที่ให้เขา เลขเด่นบนเนาะค่ะวิ่งบนวิ่งล่างแต่ว่าเลขจับคู่เนี่ยกับพี่เขาไม่รุดละค่ะพี่น้อง มันบ่มีอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะชอบตัวใด เฮาก็เบิ่งเอาละค่ะ แต่ว่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับ มื้อนี้ก็พบกันไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าละค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ